ที่ท่องเที่ยวตรงนั้นน่ะมันสวยจริงไหม เราสามารถที่จะลากรูปคนเนี่ยนะครับไปวางได้เลย วางปึ๊บนะครับ นี่คือ วัดพระแก้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูก็จะพานักเรียนมารู้จักกับ Google Map ให้มากขึ้นนะครับครูเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนหลายคนเนี่ยอาจจะใช้ Google Map เป็นอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะมีคลิกมีบางอย่างที่นักเรียนไม่เคยรู้มาก่อนว่า Google Map เนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าที่คิดนะครับ อันดับแรกนะครับครูจะต้องอธิบายให้นักเรียนเข้าใจก่อนนะครับว่า Google Map เนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าเอาไว้สำหรับนำทางใช่ไหมครับ เอาไว้สำหรับนำทางเวลาที่เราจะเดินทางไปไหนนะครับ อาจจะใช้แอปพลิเคชันบนมือถือนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ แต่วันนี้ครูจะสาธิตอยู่ให้อยู่ที่คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งแรกครับที่ Google Map สามารถทำได้ครับก็คือใช้ระบบนำทางนะ วิธีการง่ายๆเพียงแค่เรา search ข้อมูลเข้าไปนะ search ข้อมูลว่าเราอยากจะไปไหน สมมุติว่าเราอยากจะไป กรุงเทพนะกรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพมหานครแล้วก็ search เข้าไปนะครับ ถ้าหากว่าเป็น ในมือถือนะครับนักเรียนนะครับ ในมือถือเนี่ยเขาก็จะให้เราเปิดGPS บนมือถือของเราแล้วก็จะสามารถนำทางไปได้เลยนะครับ แต่ในตอนนี้ครูได้ทำการเปิดในเครื่องคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง คือเครื่องคอมพิวเตอร์มันไม่มี GPS อยู่ในตัว เราต้อง search ต้นทางด้วยสมมติว่าครูจะ search อยู่ที่อุดรธานีนะครับ อุดรธานี ครูจะ search ต้นทางไปปลายทางนะครับ GPS เขาก็จะทำการนำทางให้เราไป ซึ่ง ก็จะมีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับ นักเรียนนะ อันนี้ก็คือเป็นแบบนั่งเครื่องบินไป แบบที่ 2 ก็คือนั่งรถโดยสารไปนะครับ เขาก็จะนำทางให้เราไป อันนี้นักเรียนทราบดีอยู่แล้วว่ามันสามารถทำได้นะครับ นี่คือเทคนิคที่ 1 ทีนี้ครับถ้าหากว่าเราดูรายละเอียดว่า Google Map เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเดินทางไปอย่างเดียวนะเขาสามารถวิเคราะห์ให้เราได้เลยครับว่า เส้นทางที่ดีที่สุดนะอาจจะใช้เวลาที่ 8 ชั่วโมง 44 นาทีนะด้วยระยะทางที่ ดีที่สุด579 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเดินทางด้วยรถก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าว่าเราเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะอาจจะต้องใช้เวลาถึง 10 ชั่วโมง 2 นาทีนะครับ ไม่หนำซ้ำครับ เรายังสามารถเดินทางด้วยรถประจำทาง ซึ่งเขาบอกว่าไม่สามารถไปได้ <laughs> ไม่สามารถไปได้นะครับ หรือจะเดินใช้เวลาถึง 127 ชั่วโมงครับ หรือจะเดินใช้เวลาถึง 127 ชั่วโมง หรือคิดเล่นๆก็น่าจะประมาณ 5 วันนะครับ ถ้าเป็น cycle เนี่ยคือเขาบอกว่าไม่แนะนำนะครับ แต่จริงๆสามารถทำได้ไหมทำได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของ Google Map นะครับที่มีลูกเล่นให้เราได้เลือกใช้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกแบบรถยนต์หรือแบบ base นี่แหละครับที่ใช้เดินทางนะ อันนี้คือสิ่งแรกที่นักเรียนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า Google Map สามารถทำได้ อันที่2ครับนักเรียนครับ อันที่2ครับนักเรียน คือ Google Map นะครับเดี๋ยวครูขอไปนะขอ search Bangkok เมื่อกี้ก่อนนะGoogle Map เมื่อกี้ครับเนี่ยเรา search ที่ Bangkok เนี่ยเราสามารถที่จะค้นหาได้ว่ามี restaurant อยู่ที่ไหน คือมีร้านอาหารอยู่ที่ไหนบ้างนะเราสามารถคลิกกรองได้เลย เขาจะมีนี่ครับคือร้านอาหารที่ระบุให้เราว่าควรอยู่ที่ไหนยังไงนี่คือเป็นสิ่งที่ Google เขาเก็บรวบรวมมาให้นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ หรือแม้กระทั่ง เขาบอกว่า hotel โรงแรมอยู่ที่ไหนนะครับเขาจะทำการค้นหาให้เราหมดเลย โอ้ดูพร้อมราคาได้เลยดูสิครับ พร้อมราคาเลยเห็นไหม Google Map เนี่ยมันทำอะไรได้พิเศษมากกว่าคำว่าเดินทางนะครับนักเรียนนะอันนี้คือครูอยากเล่าให้นักเรียนฟังว่ามันสามารถทำได้นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ไปไหนละมีอะไรนะอุดรธานีนะครับ อุดรธานี อันนี้นักเรียนก็ลองไปเล่นดูอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ครูพูดถึง hotel ไปแล้ว อย่างอื่นมันก็มีนะครับนักเรียนนะมันมีแก๊สเติมแก๊สหรือเติมปั๊มน้ำมันนะครับ มี EV Charge มี EV Charging ด้วยนะครับ Thing to do อ๋อแคมก้าโอ้มีเยอะแยะนะครับนักเรียนนะให้เราได้เลือกใช้ว่าเราอยากจะ search ข้อมูลไปไหน search coffee ได้ไหม fast food search ได้ไหมนะครับ คือมันมีให้เราเลือกมากพอสมควรให้ครูอยากให้นักเรียนเข้าใจว่า Google Map เนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าการที่เราจะค้นหาเส้นทางนะครับนี่คือไฮไลท์ที่ 2 ของ Google Map นะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับเป็นไฮไลท์ที่ 3 นักเรียนครับไฮไลท์ที่ 3ครูจะขอนักเรียนพาไปดูที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ สมมุติว่าครูจะ พานักเรียนไปที่ เขาเรียกว่า เพลินพิรมสมมุติว่าครูจะแยกตรงนี้แล้วกันนะครับ แยกตรงนี้วัด แยกตรงนี้วัด วัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อยู่ตรงแยกตรงนี้นะพระราม 9นะครับนักเรียนนะ คือบางทีเราแม้กระทั่งที่ไม่อยู่ในประเทศไทยนะครับเลยนะเราอยากจะเห็นเส้นทางหรืออยากจะเห็นวัดตรงนั้นนะครับ โดยที่เรายังไม่ได้เดินทางไปเลย เราสามารถที่จะใช้ เครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้ครับ ตรงรูปคนนะครับนักเรียนลากไปแล้วก็ไปวางใส่ นะ เขาก็จะพาเราเนี่ยเดินทางไปดูได้นะครับว่าเนี่ยตรงนี้มันคืออะไรเดี๋ยวขอดึงไปกันนะ ฟืบนี่มาแล้วครับเห็นไหม คือเราสามารถที่จะไปค้นหาแล้วก็ไปดูเส้นทางตรงนั้นได้เลยนะนักเรียนนะดูตำแหน่งนั้นนะว่ามันคืออะไรนี่นะว่ามันคืออะไรเราสามารถคลิกเมาส์ไปดูได้นี่ เห็นไหมครับ เราสามารถดูได้เลยว่าตำแหน่งนั้นนะมัน มีภาพมันมีสัญลักษณ์แบบไหนอ่ะเอาง่ายๆสมมติว่าครูอยากจะไปดูที่ไหนสักแห่งหนึ่งอ่ะสมมติว่าครูขออนุญาตออกอันนี้คือเพียงแค่ในประเทศไทยนะครูอยากจะไปดูวัดพระแก้วครับนักเรียนครับครูอยากจะไปดูวัดพระแก้ว วัดพระแก้ววัดพระแก้ว นะครับวัดพระแก้วอยู่ตรงไหนนะฮะ วัดพระแก้ววัดพระแก้ว วัดพระแก้วตรงนี้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นะครับวัดพระแก้ว ฟืบอ่ะตรงนี้นะครับครูกด direction ไปเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับคือเราอยากจะดูก่อนอะว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นน่ะมันสวยจริงไหมเราสามารถที่จะลากรูปคนเนี่ยนะครับไปวางได้เลย วางปึ๊บนะครับ นี่คือ วัดพระแก้วครับนักเรียนครับเราสามารถดูก่อนได้โดยที่เราไม่ต้องไปดูเองครับนักเรียนครับเราสามารถดูได้เลยนี่วัดพระแก้วเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะวัดพระแก้ว วัดพระแก้วเป็นอย่างนี้นะเราสามารถคลิกไปดูตำแหน่งอื่นได้ไหมนะครับดูได้นะครับนี่ เห็นไหมวัดพระแก้ว คือข้อมูลที่เราเห็นณตอนนี้ครับนักเรียนมันก็คือข้อมูลที่ บริษัท Google เนี่ยส่งพนักงานไปรวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้เราได้ดูกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ ที่ทาง Google Map เนี่ยนะให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับนี่คือฟีเจอร์ที่ 3 ของ Google Map แล้วนะนักเรียนสามารถลองมาเล่นดูได้แม้กระทั่งต่างประเทศครับนักเรียนอยากจะไปดูหอไอเฟลนะหรือจะไปดูหอเอนโน่นนั่นนี่ที่ต่างประเทศนักเรียนก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ไปดูได้นะครับนะอันนี้คือฟีเจอร์ที่ 3 ของ Google Map นะครับนักเรียนนะโอเคทีนี้ครับฟีเจอร์ที่ 4 นักเรียนครับนักเรียนจะคุ้นเคยกับ แผนที่ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วนะเราสามารถที่จะเปิดโหมดอื่นได้นะนี่ครับ Show Image นะโชว์เป็นลักษณะของ แผนที่อยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะแบบนี้เราก็สามารถดูได้นะครับเนี่ยดูได้ดูอีกแบบนี้ก็จะเห็นตึกราวบ้านช่องเห็นอาคารสถานที่นะครับหรือจะโชว์อีกแบบหนึ่งนะครับก็แบบนี้นะเห็นโฟโต้ไหมเห็นไหมโชว์ ปึ๊บ แบบนี้ชอบแบบไหนเลือกเอานะครับชอบแบบไหนเห็นอาคารสถานที่ระบุตำแหน่งนะอันนี้คือฟีเจอร์ที่ 4 ที่ Google Map สามารถทำได้นะครับอ่ะโอเค น่าจะประมาณนี้ ต่อไปเราลองไปดูฟีเจอร์ใหม่ของ Canva นะเออไม่ใช่ขออภัยนะของ Google Map นักเรียนครับ ตัวนี้ครับคือ 3D ครับนักเรียนนะนี่เราสามารถที่จะเลื่อนดูในรูปแบบ 3D ได้นะซูมได้ไหมซูมได้นะครับนักเรียนนะนี่ซูมดูได้ซูมดูได้ Google Map โอ้โหซูมเข้าไปสุดยอดมากเลยนี่คืออะไรเศษสิริอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆซิมันคืออะไรนะ มันคือโรงแรมนะครับเศษสิริอยู่ที่ไหนไม่รู้เมื่อกี้ครูคลิกไปนะครับเศษสิริครับ แลนด์ปาร์คนะโอเค ประมาณนี้ซูมซูมซูมเข้าไปดูได้อีกเห็นไหมโอ้โห คือบอกว่าทุกวันนี้เราไม่จำเป็นต้อง เวลาที่เราไปซื้อที่ดินนะครับนักเรียนบางอาชีพเนี่ยมันต้องลงไปดูสถานที่จริงใช่ไหมเราสามารถใช้ Google Map ตรงนี้นะ take เข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่คือคุณสมบัติที่ 4 ของ Canva นะครับเออของ Google Map ขออภัยนะฮะโอเค ซูมได้นะ 4 ฟังก์ชันหลักๆ แล้วนะ 4 ฟังก์ชันหลักๆ แล้วมีอะไรอีกครับนักเรียนมาดูด้านข้างนะครับ คือเราสามารถที่จะดูไทม์ไลน์ของเราได้นะ เราสามารถดูไทม์ไลน์ของเราว่าเราเคยไปที่ไหนบ้างนะอันนี้ครูจะไม่ได้ลงรายละเอียดแล้วกัน แต่ครูจะบอกนักเรียนว่า เวลาที่เราไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะในประเทศไทยหรือบนโลกใบนี้ครับ Google เขาจะเก็บไทม์ไลน์เราไว้ว่าเราเคยไปที่ไหนเคยไปเช็คอินโน่นนั่นนี่เอาไว้ พอเรามาคลิกที่เมนูนี้ครับนักเรียนนะ มันจะโชว์หมดเลยว่าเราเคยไปที่ไหนบ้าง อันนี้จะไม่ลงรายละเอียดมากแล้วกันอยากให้นักเรียนไปลองเล่นดูนะครับ อันนี้คือโชว์ไทม์ไลน์เนาะโอเคครับ จริงๆแล้ว Google Maps สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นนะ แต่วันนี้ครูจะมาบอกเทคนิคเพียงเท่านี้ว่า Google Map ไม่ได้มีไว้เฉพาะเส้นทางหรือนำทางเท่านั้น Google Map สามารถทำอะไรได้บ้างครับ เมื่อกี้ที่ครูบอกไปครับ1ละนำทาง 2 คือสามารถตรวจสอบสถานที่ต่างๆ ได้ เช่น Restaurant Hospital ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ3ครับก็คือสามารถที่จะเราอะสามารถที่จะลงไปดูสถานที่จริงตรงนั้น โดยที่เราไม่ต้องไป เราสามารถใช้ตัวเนี้ยนะลงไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับว่าเราอยากจะเห็นว่าสถานที่ตรงนี้มันเป็นยังไงนะอยากจะไปดูก็ลงไปดูได้ ซูมได้นะเปลี่ยนรูป map ได้นะอยากเห็นตรงไหนก็ซูมซูมเข้าไปดูนะอยากเข้าไปดูเองประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค เอาไว้เป็นพอหอมปากหอมคอสำหรับ Google Map ก็อยากให้นักเรียนลองไปเล่นดูแล้วกันนะว่า Google Map เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่พิเศษมากกว่าที่คิดนะครับโอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ